ไม่ยัง
อะ ออกมากันแล้วเหรอ
เอาละเว้ยหลุดออกจากทุ่นไปเที่ยวนี้ประเภทเรือโบราณโบราณแต่คนพายนายหัวนายท้ายเป็นคนสมัยใหม่หลุดออกจากทุ่นปล่อยฝูงตลกตะระแบกสายน้ำออกมาทั้งสองลำในขณะนี้ร่องน้ำแดงผู้มีนามว่านางสาวสไบทองพบกับร่องน้ำเงินอากันทุกะผู้มาเยือนผู้มีนามว่าเทพศิริชัยชนะเอาละเว้ยอากันทุกะผู้มาเยือนจากกุดกงจังหวัดยโสธรร่องน้ำเงินมีเท่าไรใส่เต็มเหยียดเล
เอา
ย
ไว้มีเท่าไรใส่กันเต็มเหยียบกันทีเดียวเรือประเภทโบราณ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 เอาละเว้ยนางสาวสไบทองนางสาวสไบทองร่องน้ำแดงในขณะนี้เจอใครไม่เจอเทพเทพสิริชัยชนะเทพสิริชัยชนะร่องน้ำเงินเอาละเว้ยดึงดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครไม่ใครดูจากสายตาก็ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้เช่นเดียวกันเอาละเว้ยต่างคนต่างพายต่างคนต่างโบต่างพื้นต่างพี่หนีออกมากันแล้วเว้
เครื่องสนามเรือตามสายตานักดีว่าร่องน้ำแดงจะแสงออกมาก่อนเล็กน้อยแล้วหัวกระทุ้งท้ายเรือปั๊บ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 เอาแล้วไม่ไม่ลดความประเดี๋ยวไม่ยินเท่าไรใส่เต็มเหยียดเทพศิริชัยชนะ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 สบายทองนี่สบายทองนี่สบายทองนี่สบายทอง
ย เทพ ชัยชนะ ชัยชนะ หนี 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 หนี
แล้วก็ทั้งคู่
เลอะ
มาลำมาก่อยเข้าเส้น
เส้นชัย
ชัย บางท่านอาจจะเข้าใจนะครับคำว่ามาลำมาก่อยนั่นคือปล่อยพายหงายมือ
เพื่อที่จะไหลเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการ กรรมการที่จุดตัดสิน ยกธงสี สีอะไร สีแดงนั่นคือนางสาวสไบทองเป็นฝ่ายชนะนางสาวสไบทองร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง